สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือ2 oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคุณภาพ ที่จะมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวรุ่น 2.4 ตัว Elite Edition นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับปี 2019 ก็ตัวนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษเลยนะครับ ก็จะเป็นหลังคาดำนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคุณภาพที่เราคัดสรรมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้ตั้งราคาขายอยู่ที่ 1,080,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 18,082 บาทเท่านั้น สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถครอบครัวแนวสไตล์ PPV แบบ 7 ที่นั่ง คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญประวัติเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้รถไมล์วิ่ง 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับสนใจยังไงโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 081-890-3370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 086-026-4069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็เดี๋ยววันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าสำหรับเจ้านะครับ Pajero Sport ตัว Elite คันนี้กัน เริ่มจากตัวดีไซน์ด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะออกแบบมาให้เป็นแบบดำเงาแล้วนะครับมาพร้อมสัญลักษณ์ตรงกลางนะครับตามมิตซูบิชินะครับแล้วก็ด้านบนฝากระโปรงจะมีสัญลักษณ์ Pajero Sport เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับยาวตัดรับมาถึงตัวชุดไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector แบบ Bi LED มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้าแล้วก็คันนี้มีระบบที่ฉีดน้ำล้างโคมไฟหน้ามีระบบ Parking Sensor รอบคันนะครับรวมไปถึงกล้อง 360 องศา อันนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกด้านล่างจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับตัดด้วยลายกันชนด้านล่างนะครับชุดแต่งจะเป็นออกโทนดำเงาสวยๆแบบนี้เลยตัดกับรับกับเราตัดรับกับหลังคาดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับคันนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะได้ยางใหม่ 4 เส้นเลย นะครับนี่เลยปี 2023 นะครับ ตัวนี้ ก็ต้องบอกว่ายางใหม่จริงๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่เลยสติกเกอร์ยางยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ภายในช่วงล่างซุ้มลงซุ้มล้อคันนี้ล้างสะอาดสะอ้านนะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับตัดด้วยบันไดข้างจะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัดกับราวหลังคาสีดำเงาแบบนี้เลยกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างแล้วก็ด้านล่างมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานะครับตัวนี้เวลาปลดล็อกนะครับตัวกระจกมองข้างก็จะปรับพับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานมาพร้อมกับ ระบบ Keyless Smart Entry ที่มือเปิดประตูคู่หน้าซ้ายฝานะครับ สามารถล็อกนะครับ ปลดล็อกผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลย ระบบเบรกช่วงล่างตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ดูดิครับ ยางใหม่แน่นอนการันตีนะครับคันนี้ เถิบมาด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังสีดำเงาตัดรับกับตัวหลังคานะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ตัดด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายจะเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ คันนี้ต้องบอกว่ากล้อง 360 องศาครบคัน และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษก็คือตัว Elite Edition นะครับ ภายในเนี่ยนะครับตัวรุ่นพิเศษจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ เป็นเบาะนุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารกันตามผมมาเลยครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะออกรถกับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าซื้อรถกับเรา เราการันตีตัวถังเลขไมล์ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไมล์ไม่แท้มารับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ แถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทนะครับ ที่สำคัญเรามีใบรับรองออกให้นะครับ ตัวนี้เป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลขนาด 2.4 ลิตร หรือเครื่อง 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับระบบนะครับเครื่องยนต์นะครับแบบในส่วนของตัวเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับคันนี้ก็ให้แรงม้าสูงสุด 181 แรงม้าที่สำคัญเน้นตัวถังเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีขยันไม่มีขันไม่มีรอยขยับนะครับ เดิมๆ mark เดิมอยู่ครบคานหน้าเดิมๆนะครับ แบบนี้เลย ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคุณภาพที่เราคัดสรรมา ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกัน สำหรับคันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยก็เบาะจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเบาะตัวนี้เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ สะท้อนรังแสง UV นะครับที่สำคัญนุ่มมากๆนะครับ สภาพเบาะยังตึงๆสวยๆไม่มีขาดนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย นะครับ ปุ่มควบคุมในส่วนของตัวนะครับ ระบบล็อกความเร็วหรือ cruise control นั่นเองนะครับ รวมไปถึงหน้าจอในส่วนของตัวแสดงผลเรื่องไมล์แบบ TFT คันนี้ไมล์วิ่ง 70,000 กว่าโลนะครับ 18,620 โลไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นเปล่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องอีกทีนะครับและที่สำคัญมีระบบที่ฉีดน้ำล้างโคมไฟหน้าด้านหน้านะครับมีปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์จะเป็นแบบปุ่ม push start ปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้า มีระบบป้องกันการลื่นไถลระบบโซน่าหรือเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันรวมไปถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับการชนด้านหน้านะครับเป็นการตั้งเซ็นเซอร์การชนด้านหน้าแบบตรงนะครับแบบนี้ นะครับแผงซื้อกระจกประตูก็จะเป็นไฟฟ้านะครับทั้ง4บานเป็นออโต้ฝั่งด้านหน้านะครับมีระบบ central lock ให้พร้อมภายในแผงประตูต้องบอกว่าสภาพเลี่ยมๆเลยนะครับคันนี้ ตัว scuff plate ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Pajero Sport นะครับมี ในส่วนของตัวแสงสะท้อนนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกัน สำหรับเจ้า Pajero Sport ตัว Elite คันนี้นะครับต้องบอกว่าออปชั่นถือว่าให้มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Blind Spot เอ่ยนะครับในส่วนของตัวระบบฟอกอากาศเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่ 78,620 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาดประมาณ 7 นิ้วตัวนี้ก็แยกระหว่างตัวจอหน้าและจอหลังนะครับเพดานด้านนี้เลยนะครับ จอด้านหน้าตัวนี้นะครับยังคงรองรับในส่วนของตัว นะครับ เครื่องเล่น นะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุ FM AM นะครับเชื่อมต่อ USB iPod เครื่องเล่น DVD CD เชื่อมต่อบลูทูธรองรับ SD card นะครับแยกดูจอด้านหน้าและด้านหลังได้ นะครับเดี๋ยวผมลองฟังคลื่นวิทยุดูบ้าง สามารถเพิ่มเสียง นี่นะครับเพิ่มเสียง ลดเสียงผ่านตัวชุดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้ใช้งานได้จริงนะครับมีกล้อง 360 องศานะครับรอบคันตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าตัวนี้จะเป็นกล้องด้านข้างนะครับก็สามารถเลือกปรับนะครับด้านข้างแบบนี้ได้ผ่านตัวชุดมือเปิดพวงมาลัยแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าเกียร์ถอย นี่นะครับด้านหลังก็มาพร้อมกับเส้นสมมุติมีกล้องมองรอบคันให้รับรองครับขับรถปลอดภัย safety แน่นอนนะครับระบบช่วงล่างนะครับ ก็โอเคเลยนะครับคันนี้และที่สำคัญ มีระบบฟอกอากาศแบบ nanoe มาให้มีระบบ blind spot ให้นะครับแยกเปิดพัดลมด้านหลังได้นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีช่อง ที่เสียบไฟนะครับหรือช่องจุดบุหรี่นะครับตรงนี้ นะครับระบบปรับอากาศก็จะเป็น Air Auto แบบนี้เลยนะครับแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับ อิสระนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 speed แบบ8 speed นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณภาพนะครับ ที่เราคัดสรรมาคันนี้ต้องบอกว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดลดแสงแบบอัตโนมัติ ไม่มั่นใจว่ากล้องมองเห็นไหมนะครับ จะเป็นแบบตัดลดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีช่องใส่แว่นตา มีไฟอ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ม่านบังแดดนะครับ เปิดไม่มีแตกหักนะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวด้านหลังกัน นะครับ คันนี้ออปชั่นผมพูดโดยรวมเนาะไม่ว่าจะเป็นถุงลมแอร์แบ็ก นะครับ ในส่วนของตัวระบบช่วงล่าง ABS กระจายแรงเบรก EBD ถุงลมแอร์แบ็กมีครบหมดนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเบาะแถว2นะครับ ก็สามารถปรับ แยกปรับพับได้ระหว่าง 40-60 นะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพตึงๆ สวยๆ มาพร้อมกับจุดยึดนั่งสำหรับเด็กแบบ ISOFIX ตรงกลางเป็นที่วางพักเท้าแขนแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบไฟนะครับ เป็นไฟบ้าน2เป็นไฟบ้านนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไฟบ้านโทษทีเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ 1 จุด แล้วก็ไฟแบบ USB ให้ 2 ช่องนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีแยกจอทีวีด้านหลังมาให้ขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับ แล้วก็มีไฟเก๋งติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แยกตัวปรับอุณหภูมิแอร์มาให้นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์หลังคาแล้วนะครับเดี๋ยวเราพับให้ดู ตัวนี้เบาะนะครับ แยกปรับพับระหว่าง 40-60 แบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับกว้างด้านหลังนั่งสบายเบาะด้านหลังสามารถปรับพับในแนวราบได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปสาธิตพับเบาะด้านหลังให้ดูกัน ต้องบอกว่านี้โหภายในเลี่ยมมากๆ นี่นะครับมองไปด้านข้างในนะครับกว้างเลยนะครับ ที่สำคัญก่อนอื่น ผมแวะดูหัวน็อตก่อนนะครับ น็อตฝาท้ายยังคงสภาพเดิมไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะ คันนี้เราการันตีเลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ นี่นะครับเบาะหลังสามารถปรับพับในแนวราบแบบนี้ได้ แบบนี้เลยสามารถวางของสัมภาระได้แบบล้นเหลือนะครับ ช่องด้านหลังนะครับ ที่วางพักเท้าแขนตรงนี้ก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำให้สำหรับเบาะที่นั่งแถว3นะครับ แล้วมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้อีกนะครับ ช่องเก็บอะไหล่แม่แรงมีให้ครบครันนะ เพราะว่ารถเราเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ นี่ในส่วนของตัว U-Box หลังก็สามารถวางใส่ของได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยจริงๆนะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ Mitsubishi Pajero Sport ตัวรุ่น 2.4 ตัว Elite Edition ขับ 2 นะครับ ปี 2019 คันนี้ในราคาอยู่ที่ 1,080,000 บาทนะครับ ที่สำคัญได้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ของแถมไม่ว่าจะเป็นติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถ เติมน้ำมันเต็มถัง รับประกันกล่องเครื่องเกียร์ ดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ก็มีให้ครบครัน สนใจยังไงก็ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 081-890-3370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 086-026-4069 เป็นเบอร์คุณอาร์ต ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ